เฮ้ย จะนอนตรงนี้ไม่ได้นะ
มีซาผู้เหรอ
พี่ติดเสื้อมอง
ก็พี่ๆนะเมื่อกี้เนี่ยคือฝนตกหนักมากเลยนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สองนะผมคุยธุระอะไรกับมันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมดูอาการของมันนะเหมือนมันกำลังจะเจ็บมากๆเลยนะครับเมื่อกี้ฝนตกหนักเราก็หลบกันไม่ได้นอกจากว่าตรงเนี้ยอย่างน้อยก็มันก็ยังดีกว่าตอนนี้ผมให้น้องหลงดูอาการของมันอยู่นะ
อืม
แต่ผมคุยธุระกับมันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะถามมันเรื่องสมุนไพรเรื่องอะไรต่างๆอันเนี้ยมันเป็นความรู้สำหรับเขาเรียก พี พี เอฟ ซี แต่ไม่รู้ว่าผมจะสื่อสารมันรู้เรื่องเปล่าแต่ตอนเมื่อกี้เนี่ยผมสื่อสารกับมันยังโอเครู้เรื่องผมถามมันว่าไอ้ทางที่ไปตรงนู้นอ่ะมันตรงไหนมันก็บอกผมละเอียดแล้วนะครับว่าไปที่ไหนอยู่ยังไงตอนนี้เนี่ยคือผมไม่สามารถไปไหนได้เลยนะอีกอย่างระแวงเพื่อนมันด้วยแล้วก็ระแวงพรรคพวกมันแล้วก็ตัวมันเองก็ยังนอนเจ็บอยู่นะเดี๋ยวจะกลายเป็นคนใจร้ายใจดำเกินนะครับว่าโหยิงมันจนสาหัสแล้วไม่ดูแลอะไรมันเลยนะอันนี้ของที่ผมซื้อมาให้กินเนี่ยคือเขาเขากินได้แค่นมหนึ่งกล่องขนมนะมันน่าจะเจ็บสาหัสอยู่นะพี่ๆตอนนี้มันนอนโสมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูอาการมันนะ เมื่อกี้เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะน้องหลง
ใช่
นี่นะพี่ๆนะนี่ มันเหมือนจะนอนพักนอนเจ็บด้วยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะกลับแล้วล่ะเพราะว่าแสดงว่าเดี๋ยวต้องมีพวกมันอะ ไม่กล้าเข้ามาจ้องๆมองๆเนี่ยน้องหลงไปเลย
อืม
เหม็นสาบมันใช่ไหม เหม็นสาบมัน
ตัวมันเป็นรอยก้อนหินเลยดิ
เป็นรอยก้อนหินเพียบไปหมดในตัวแล้วก็ไอ้ร่องเนี่ยมันบอกว่า มันเป็นทางที่ผ่านที่มันไปล่าสัตว์ประจำนะครับแล้วก็มันมีสมุนไพรที่ต้มเนี่ยกินแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่เยอะเยอะมากๆ โอ้ ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาหนักแล้วด้วย <laughs> ไม่เป็นไรพี่ๆเพื่อ พี่ พี เอฟ ซี ผมทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อ พี่ พี เอฟ ซี ผมทำได้นะ เดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตตั้งกล้องแล้วก็ฝนก็เริ่มเบาลงนะเมื่อกี้เนี่ยคือฝนตกหนักกว่านี้ตอนนี้เนี่ยเริ่มเบาลงเรื่อยๆเลยนะครับ เอาเอาตรงที่แบบว่าฝนไม่โดนดีกว่า ตรงนี้นะฝนค่อนข้างที่จะไม่โดนสักเท่าไหร่นะ
มันจะเป็นอะไรบ้างเหรอ
อะไรนะ
มันจะเป็นอะไรไหม มันหายใจมันดูมัน
ถามว่าถามว่ามันจะเป็นอะไรไหมไอ้เรื่องนี้พี่ก็ไม่รู้หรอกน้องหลงแต่ว่าเราก็ เองก็รู้อยู่นะ ว่าเราเองก็ ต้องป้องกันตัวเองด้วยเช่นกันเพราะเรามาป่านะน้องหลงเดี๋ยวผมจะไปดูอาการมันหน่อยนะ อันนี้ ขนมอันนี้เดี๋ยวผมจะห้อยไว้ให้มันนะ เก็บไว้ให้มันตรงเนี้ย เดี๋ยวมันตื่นไปมันก็น่าจะเอาไปด้วยแหละ โอ้ยเหนียวมาก นี่พี่พี่ เป็นไงบ้าง ตอนนี้เหมือน อาการมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ใช่ นี่มันให้จ้ะ
ไอตอนเนี้ยตัวมันน่ะคือมีแต่ รอยกระสุนเต็มไอเนี้ย คือ ไอรอยกระสุนพวกเนี้ย เนี่ย ที่ผมยิงเนี่ยพี่ๆนะ แล้วพี่ๆที่ดูเม็ดใหญ่ขนาดเนี้ย ยิงมันเข้าช่วงเนี้ย แล้วก็มือมันเนี้ยแตกเลยนะเนี่ย ข้อมืออันเนี้ยมันแตกเลยนะครับ แล้วก็ข้อขามันเนี่ยคือแตก แตกไปหมดเลยนะพี่ๆ เอ้ย จะนอนตรงนี้ไม่ได้นะ
มีซาพูเหรอ
พี่ติดเฟ่ๆมอง ไป หลง ไอ้หลง หลง หลง ใครเนี่ย ดูมันตีดิ หลง หลง ไอ้หลง พวกพักพวกมันนะ มันตีน้องหลงสลบเลยนะ ผมกล้าดูอาการจะปิดกล้องตัดแล้ว หลง หลงเต็มเต็มเลยนะ หลง นิ่งเลยนิ่งนอนลงไป นอน หลง นอนลงไป หลง ทุกคนนั้นน้องหลงโดนมันฟาดกับไม้ สลบเลยนะฮะ มันฟาดแรงมากเลยนะ ดูไม้ที่หักเลยอ่ะ หลง เดี๋ยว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 ค่อยเดี๋ยวค่อยมันเจ็บอยู่ หลง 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 น้องหลง ใบอะไร ใบอะไร น้องหลง มันให้ดมใบอะไรวะ หลง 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 หลงเอ้ยมันให้ดมใบสมุนไพรนี่หว่า พี่ๆเนาะ มันเอาใบสมุนไพรให้ดมนะฮะ มันเอาใบสมุนไพรให้ดม เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้น้องหลงฟื้น ฟื้นละฟื้นละฟื้นละ ฟื้นละฟื้นละ โอ้มันก็เก่งนะดูดิ ช้ำเลยนะน้องหลงอะ น้องหลงเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เจ็บไหม อ๋อดีป่ะ นี่ เพื่อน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 นี่ไปนั่งนั่งตรงร่มกันไป ตรงร่มตรงร่มอ๋อ
พี่ๆนะเดี๋ยวให้น้องหลงนั่งตรงร่มก่อนนะ
เออร่มนั่งไปเลย
ตั้ง นั่งนั่งเออน้องหลง พี่นะตอนนี้ผมไม่นั่งตรงร่ม
ไม่ใช่นั่งไม่เป็นไร
โอ้พี่พี่ดูดิ โอ้ อือหือน้องหลง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาน้ำลูบให้ โอ้ย ดูดิ แดงเทือกเลยนะอ่ากินเลย ไม่น่าเชื่อ มันเองก็คงจะรักเพื่อนมันอะ น้องหลงโอ้โหนายยืนดิยืนไหวไหม ยืนไหวใช่ป่ะ เจ็บกว่านี้น้องหลงก็เคยเจอมาแล้ว โหนายนายเอาเสื้อขึ้นดิ นายยืนตรงๆ โหพี่ดู รู้เรื่องเลยนะฮะ มันเล่นแบบ จัดหนักเลยนะ ดีขึ้นเปล่า ดีขึ้นไหม เฮ้ เฮ้ บอกเพื่อนนายขอโทษน้องเขาได้เปล่า น้องลงไปเดี๋ยวเขาจะขอโทษ มาเร็ว ขอโทษหน่อยได้ไหม น้องหลงให้อภัยเปล่า มันเองก็ไม่น่ารู้อ่ะมันเองก็น่าจะ น่าจะห่วงเพื่อนฝูงมันอ่ะ น้องหลงดีขึ้นไหม มันทำอะไรวะ เอากินเข้าไปเลยอ่ะ มันน่าจะหิวด้วยอีกอย่างพี่ๆนะ ผมสงสารน้องหลงเลยนะแล้วก็ผมก็สงสารมันด้วยนะแต่แม่งมันแม่งมันอึดอ่ะผมยอมรับนะ น้องหลง น้องหลงรู้ป่ะพี่ยิงมัน ก็หนังกับไต้กระโดนมากกว่าเองนะเองโดนหนึ่งทีพี่ยิงมันต้องสี่ห้าทีนะ
ไม่รู้
มันโดนเยอะมากเลยนะรู้เปล่า แต่มันไม่เป็นอะไรดูมัน น้องหลงแสบหน้าดูเลยแสบไหม เอายาหมองไหม
ไม่เป็นไร
โอเคใช่ป่ะ
โอเค
ให้มันนั่งกินก่อนเดี๋ยวผมจะคุยกับมัน เรื่องสมุนไพร น้องหลงพอจะรู้ไหมว่าสมุนไพรที่มันเด็ดมาคือใบอะไรเดี๋ยวผมจะไปดูแป๊บนึง
ไม่รู้เลย
เฮ้ย อันนี้มันคือใบสมุนไพรอะไรอ่ะที่บอกไว้อ่ะ พอเวลาดมแล้วจะช่วยอะไรอ่ะ
ก็ทุกคนนะ
อ๋อระบบหายใจ
ตอนนี้เนี่ย
มันบอกพอเวลาดมแล้วช่วยระบบหายใจนะ
มันมันเพื่อนมันเนี่ยจะเข้ามาตีผมนะ
เพื่อนเหรอ อ๋อเพื่อนกันอ๋อ
โอ้ ไม่ไหวนะทุกคนไม่ไหว
นี่
อ่า
ยินเสร็จใส่ถุงนี่หน่อยได้เปล่า ขยะน่ะ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่นี่ใส่เข้าไป เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยที่ยิงกันหนังกระติก
อ่า ผมก็ไม่รู้ว่า
ผมยิงมันกันหนังกระติกมันไม่เป็นอะไรเลยนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
แต่ก็แดงอยู่นะเนี่ย โดนไปหลายเม็ดนะเนี่ย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
แตกเลยนะผมยิงน่องมันแตกเลยนะ
อ๋อปวดหลังมากตอนนี้
คืออยู่ที่นี่มานานหรือยัง เนี่ยที่เนี่ยนานยัง เออ อ๋อ อยู่แถวนี้ อ๋อนอนที่นี่ ไอ้ตรงนู้นที่เราคุยกันไว้นี่คือมันเป็นที่ที่ไปหาสมุนไพรใช่ไหม อ๋อ มันเป็นที่ที่ไปหาสมุนไพรนะ
อ่า
เดินหาไปเด็ดสมุนไพรไปดูโอ้โห มีสมุนไพรอะไรที่แบบช่วยรักษาเกี่ยวกับไอ้นี้เปล่า แบบว่า หายใจคล่องๆแบบว่าหายใจหนักๆเงี้ยกินแล้วดีขึ้นอ่ะมีไหมอันไหนอ่ะ มีที่เดียวต้องพูดนะ รุ่นนี้ก็ มาใช้ลุง เออเออ น้องมันจะมัน เอาถือเองถือนี่วะ กับดิก ผมบอกกับมันว่ามีสมุนไพรอันไหนไหม อ๋ออ๋ออ๋อมันเดินเข้าไปในดงหนาม ดูดูไอ้นี่ดิ ดูมัน ดูมัน โอ้ยดูมัน มอมแมมจับเลยอ่ะอันนี้ อ๋อ โอ้ยตัวนี้มันก็ยังใส่กางเกงนะตัวนี้ก็ใส่กางเกงแต่มอมแมมเลิกลักเหลือเกิน ไม่รู้มันไปเด็ดอะไรคือไอ้ตรงเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นสมุนไพรเยอะมากแต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่น่าจะรู้จักหรอก มันเนี่ยน่าจะรู้จักดีที่สุดแล้ว มันกำลังเด็ดสมุนไพรมาให้ดูอยู่นะ น้องหลงแต่อาการดีขึ้นใช่ไหมดีไหมดี
มันเจ็บ
เจ็บเจ็บอยู่ใช่ไหม ใบอะไรอ่ะ อะไรวะ อ๋อ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้มันช่วยอะไร อ๋อ อืม อืม มันคล้ายๆต้นกระทือเลย มันดูดิ พี่ๆนะมันคล้ายๆต้นกระทือป่าเลยนะ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
กลิ่นมันแรงนะ
กลิ่นมันอืมเฮ้ย กลิ่นแปลกๆแบบ
ใช่พี่
เฮ้ยกลิ่นแปลกๆอืม
ใบมันแล้วก็ คอลมันไม่เหมือนกันเลยกิน
มันเหมือนคล้ายๆกระทือเลยนะแต่ว่ามันไม่ใช่กระทือนะพี่ๆนะ เนี่ย ขาเหลืองๆงี้ อันนี้มันช่วยระบบอะไรเนี่ย หายใจ ให้ดีขึ้นเหรอ ต้องต้องทำยังไงต้อง ต้องทำอะไรไปต้ม อ๋อ อ๋อขยี้แล้วก็ดมแล้วก็บีบแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็กิน อืมผมว่าแล้วมันมีอะไรน่าสนใจ มันเก่งนะ แล้วแล้วถามอะไรนิดหนึ่งดิ ที่เนี่ย พอจะมีไอ้นี้ไหม ถ้ำใหญ่ๆอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
โทษครับพี่
เฮ้ยไอ้สัตว์มันไม่ใช่คนที่เราที่แถว
เสียงตัวอะไรไม่รู้พี่แบงค์ คนนั้น
คืออยู่ที่เนี่ยอยู่ที่นี่มานานใช่ไหม พอพอจะมีถ้ำใหญ่ไหม ทำไมอ่ะกลัวทำไมอ่ะ มีอะไร อ๋อไม่กล้าไปถ้ำ คือผมว่าแล้วว่ามันจะต้องมีถ้ำทุกคนนะ วันนั้นอ่ะที่ผมไปนั่งคุยกับท่านฤาษีพม่ามานะครับท่านฤาษีพม่าบอกว่าผมอ่ะจะต้องมีการเดินทางแล้วว่าก่อนจะเดินทางอ่ะมันต้องเจอกับอุบัติเหตุจริงๆด้วยน้องหลงเนี่ย โดนมันตีนะ อุบัติเหตุแล้วแล้วข้างในถ้ำนั่นน่ะมันมีของดีเยอะมากเราไม่อยากได้นะผมไม่อยากได้หรือว่าไม่อยากอะไร แต่ว่าผมแค่อยากจะเข้าไปถ่ายทำให้ให้ดูนะครับ มีมีใช่ไหม อ๋อแต่เข้าไปไม่ได้กลัว เขาเขาบอกว่ามีถ้ำใหญ่นะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ไม่ไม่กล้าไปไม่กล้าไม่กล้าไปถ้ำนั้นเป็นเพราะอะไรกลัวอะไร กลัวนะขนาดเขาเองยังกลัวเลยนะครับ ผมอยากจะรู้จริงๆว่าถ้ำมันนั้นมันมีอะไร เอาอย่างนี้ไหม คือไม่ต้องไปในถ้ำพาไปเฉยๆ พาไปเดี๋ยวผมจะเอาของเนี่ย มาทำกินกันที่นี่ พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก มาทำกินกันแล้วก็เดี๋ยวไปเดินถ้ำ แล้วก็รอผมเดี๋ยวผมเข้าไปเอง ได้ไหม เข้าไปด้วยไหม ผมถามเขาว่าเข้าไปในถ้ำไหมเขาไม่เข้านะ แสดงว่าถ้ำนี้ต้องมีอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับแล้วก็น่าจะอันตรายมันมีอะไรช่วยบอกได้ไหมมันมีอะไรข้างในอ่ะ โอ้ เขากลัวนะเขากลัวเลยนะครับ อันนี้ก็นั่งซักไข่ออกเลยนะเดี๋ยวผมแอบบิดบิดหน่อยหน่อย พี่ๆครับเหมือนว่าผมเนี่ย ถามพวกเขาสองคนเนี่ยว่า มีถ้ำไหมเขาบอกว่ามีถ้ำนะครับ แบบที่ในคลิปเลยนะ พรุ่งนี้นะถ้าฝนไม่ตก ผมจะเดินทางมาอีกครั้งหนึ่ง มาทำกับข้าวกินกันที่นี่แล้วก็จะให้เขาเนี่ย พาไปที่ถ้ำพอจะชี้ได้ไหมว่าถ้ำเนี่ยไปทางไหนรู้จักทางไหมทางอ่ะ อ๋อเดินขึ้นไปทางนี้ อ๋อไกลไหม เขาบอกว่าไกลนะ อืม ผมเองก็อยากจะรู้จริงๆนะคะว่า คือคือ ผมถามหน่อยดิ เคยเข้าไปกันในถ้ำหรือเปล่า เคยเข้าไป ข้างในนะมันมันมันมีอะไรพอบอกได้ไหม อ๋อไอคนนี้แสดงว่าน่าจะกลัว ข้างในนั้นมันมีแบบ สิ่งล้ำค่าไหมสวยๆงามๆอ่ะรู้จักไหมแบบพวก เนี่ยเนี่ยแบบเป็นเม็ดแบบนี้มีไหม แบบเม็ดหินอะไรแบบเนี้ยมีไหม มีเยอะเลย อ๋อ เคยเคยคิดจะเอามาขายบ้างไหม อ๋ออะไรวะ มันทำท่าทางเหมือนมันกลัวมากอ่ะผมถามว่าเคยคิดจะเอาของข้างในเนี่ยออกมาขายบ้างไหมเขาบอกเขาไม่เอานะ เขากลัวกลัวไงไม่รู้น้องหลง แสดงว่า มันน่าจะมีอะไรที่ น่ากลัวมากไปกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว พาพาแค่ผมไปเฉยๆนะ หรือว่าผมมีไฟฉายตอนเข้าไปกันสมัยนั้นใช้อะไรอ่ะผมมีไฟฉาย สมัยนั้นใช้อะไร อ๋อ ใช้ฟืนอะนะ แล้วไปเจออะไรบ้างหรือเปล่า แสด แสดงว่าเขากลัวกันแน่ๆ น้องหลง อาการอะไรเนี่ย น้องหลงเจ็บแน่ๆเลย แสดงว่าเขาเขารู้จักถ้ำใหญ่น่ะพี่ๆนะผมบอกให้เรื่องนี้เนี่ย ก่อนที่มันจะเป็นมาแบบนี้เนี่ย วันนั้นที่ผมปิดกล้องไปนะครับ ท่านฤาษี ที่เดินทางมาจากพม่าเนี่ยท่านบอกกับผมว่าผมเนี่ยจะต้องมีการเดินทางนะครับแล้วก็จะต้องอาศัยคน ผมก็ยังงงอยู่เลยว่า มีการเดินทางแล้วก็ต้องอาศัยคนอาศัยใครอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจนั่นแหละเอ๊ะแล้วมันปฏิปต่อกับน้องหลงเนี่ยเดินป่าด้วยนะครับแล้วมาเจอพวกเขาเนี่ย แล้วคำถามเนี่ยมันก็เลยไม่รู้อ่ะอยู่ๆแล้วมันโดนบันดาลใจให้ผมเนี่ยจะต้องถามคำถามนี้แล้วท่านฤาษีบอกจะมีการเจ็บตัวแล้วจะมีการพบเจอสิ่งที่สวยงามเนี่ยน้องหลงก็เจ็บตัวมากเลยนะฮะโดนแบบ หลังเนี่ยแดงแป๊ดเลยนะ นะพี่ๆนะ แล้วสุดท้ายเนี่ย ท่านฤาษีบอกผมจะต้องเจอกับ สิ่งที่อะไรก็ไม่รู้ท่านไม่ได้พูดต่อ นี่แหละผมจะต้องพึ่งคนพาผมไปในถ้ำ เข้าไปด้วยกันไหมล่ะถ้ำอ่ะ เขาฟังออกหมดนะแต่เขาไม่กล้าไป มันเป็นเพราะอะไรผมจะต้อง ผมจะต้องไปนะแล้วต้องต้องรู้ให้ได้ยิ่งพวกเขาทำท่าทางแบบเนี้ย ผมยิ่งอยากรู้มากกว่าเดิมอีก นะครับ ผมอยากรู้มากกว่าเดิมอีกว่า มันน่าจะมีอะไรบางอย่างข้างในนั้นอ่ะเอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ฝนไม่ตกเดี๋ยวผมจะมาที่นี่อีกเรากินข้าวแต่เช้าเลยนะแล้วเราจะเดินทางไปที่ถ้ำกัน แล้วเราจะ เข้าไปพร้อมกันเอาไหม เอา เอาไม่เข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปเอง โอเคนะรอข้างนอกได้เปล่า อ่ารอดูปากทางให้ผมนะหรือถ้าสนใจจะเข้าไปด้วยกันก็ได้นะ ไม่เอานะเขาไม่เอาโอเคน้องหลง งั้นวันนี้ผมขอกลับก่อนได้ไหม ผมจะกลับแล้ว ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีกนะ น้องหลงไป ดูดูหลังหน่อยดิให้พี่พี เอฟ ซี ดูหน่อย พี่ๆนะดูหลังน้องหลงดิ หวานเจี๊ยบเลยนะงานนี้น้องหลงผมแดงแป๊ดเลยนะ โอเคพี่ๆเดี๋ยวลากันตรงเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกผมมานะ ถ้าฝนยังอาศัยอยู่บริเวณแถวนี้ใช่ไหมผมจะได้มาเอาโอเคโอเคเขาอาศัยอยู่บริเวณนี้โอเคพี่ๆเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับก่อนเอาขนมไปกินเลยผมให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีกนะ ผมขอกลับก่อน ผมขอโทษเพื่อนด้วยนะที่ยิงกระหน่ำกระติกแล้วขอโทษนายด้วยที่ผมยิงกระหน่ำกระติกโอเคไหม โอเค พี่ๆผมเดินทางกลับก่อนนะเดี๋ยวผมอยากจะรู้ให้ได้เลยนะครับว่าในถ้ำเนี่ยมันมีอะไรเราต้องมาไขปริศนากันให้รู้เรื่องน่าจะมีเพชรมีพลอยสมบัติล้ำค่าแต่ผมจะไม่ขอเอาสักอย่าง อยากให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับว่าในป่าในเขาเนี่ยมันมีถ้ำแล้วก็ยังมีสมบัติอยู่นะเพียงแค่เราจะเจอไม่เจอก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคทุกคนวันนี้ผมปิดคลิปแค่นี้ฝนเริ่มมาอีกแล้วจะกลับอีกแล้วนะครับจะกลับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าน้องหลงไปเราเดินทางกลับกันเนี่ยน้องหลงซึมเลยนะตอนนี้